ในแง่ของไข้หวัดใหญ่ค่ะอยากจะให้รู้จักแยกกับโควิดนิดนึงนะคะในแง่ของประวัติอาการแล้วก็การรักษาต่างๆนะคะจะพบว่าถ้าเป็นกลุ่มของไข้หวัดใหญ่อันนี้เราจะรู้จักกันค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะเพราะว่าเจอเกือบทุกปีนะมันจะสัมพันธ์กับตามช่วงฤดูกาลเช่นหน้าฝนก็จะมาทีหรือว่าบางครั้งหน้าหนาวก็จะมาทีนะคะการแพร่กระจายของเขาเนี่ยจะแพร่กระจายโดยที่ผู้ที่เป็นโรคนะคะผู้ป่วยจะแพร่โดยการไอหรือจามหรือว่าเป็นการสัมผัสโดนน้ำมูกหรือเสลดของคนไข้ที่ป่วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ถ้าเราไอจามใส่คนอื่นนะคะก็มีเขามีสิทธิ์ที่เขาจะรับกลุ่มของไข้หวัดใหญ่ได้ส่วนผู้รับเข้าไปแล้วจะใช้ระยะเวลายังไงในการเกิดโรคนะคะจะพบว่าหลังรับไปแล้วเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการฟักตัวประมาณ หนึ่งถึงสี่ วันคือ หนึ่งถึงสี่ วันเนี่ยอาจจะไม่มีอาการพอหลังจากเริ่มฟักตัวเสร็จแล้วเนี่ยจะเริ่มมีอาการขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีความสามารถในการที่เราป่วยแล้วเราจะแพร่ให้สู่คนอื่นเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ในไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะเริ่มแพร่ตั้งแต่เราเริ่มมีอาการนะคะหรืออาจจะนำก่อนมีอาการสักหนึ่งวันแต่ว่าแพร่ได้ไม่เกินเจ็ดวันนะคะแตกต่างจากโควิดยังไงนะคะโควิดเนี่ยจะสัมพันธ์กับ การใกล้ชิดกับคนไข้ที่เป็นโควิด สิบเก้า มาก่อนอย่างที่เราซักประวัติกันอยู่ทุกวันนี้นะคะว่าเอ้ยไปต่างชาติประเทศหรือเปล่าหรือว่าไปสัมผัสคนไข้โควิดหรือเปล่านะคะแล้วการแพร่กระจายเนี่ยจะเน้นหนักที่การสัมผัสกลุ่มของน้ำมูกหรือเสลดซึ่งเวลาเราสัมผัสแล้วเนี่ยเราเอามาแปะโดนจมูกของเราเองหรือเราสูดดมเข้าไปอันนี้จะเป็นหลักในการเกิดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า นะคะผู้แพร่กระจายเนี่ยสมมุติเราเป็นคนไข้จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ที่จะสามารถแพร่กระจายได้พบว่าเราสามารถแพร่ได้เลยตั้งแต่เริ่มมีอาการ หนึ่งถึงสอง วันก่อนเริ่มมีอาการแต่ว่าแพร่ไปได้ สิบถึงสิบสี่ วันนะคะเช่นเรามีอาการไปแล้วสิบวันก็อาจยังยังสามารถแพร่ได้นะคะ เรารับแล้วเกิดการโรคเมื่อไหร่พบว่าระยะฟักตัวคือพอเรารับไปแล้วจะเริ่มเกิดโรคเนี่ยจะประมาณวันที่ ห้าถึงหก เฉลี่ยจะอยู่ที่เนี่ยค่ะ ห้าถึงหก วันหลังจากรับเชื้อนะคะแล้วก็บางทีระยะฟักตัวจะได้ถึง สิบสี่ วันนะคะอันนี้คือในแง่ของประวัตินะคะความแตกต่างของอาการนะคะไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะมีอาการที่สำคัญคือจะมีอาการเรื่องของไข้ค่ะไข้ที่พบเนี่ยมักจะสูงเช่นในวันต้นๆอาจจะเกิน สามสิบแปด องศามาถึงจะมาบ่นเลยว่าเอ้ยปวดหัวมีไข้ชัดเจนนะคะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลแล้วก็มีอาการไอได้อาการเหมือนไข้หวัดนะคะน้ำมูกไอต่างๆนะคะแล้วก็หายเองได้ในเจ็ดวันนะคะโอกาสที่จะเกิดลักษณะปอดอักเสบต่างๆเนี่ยสัมพันธ์กับสายพันธุ์นั้นเช่นจำได้ไหมคะมีปีหนึ่งเป็นไข้หวัดนกแบบนี้นะคะหรือ เอช วัน เอ็น วัน ประมาณนั้นนะคะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงก็เกิดการเป็นปอดอักเสบได้นะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับภูมิของร่างกายเช่นผู้สูงอายุก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นปอดอักเสบตามมาได้นะคะส่วนโควิด สิบเก้า เนี่ยอาการจะคล้ายๆไข้หวัดใหญ่แต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยจะเห็นว่าไม่มีอาการได้เหมือนกันนะคะแล้วก็พอรับเชื้อไปแล้วเนี่ยอาการจะเป็นลักษณะมีไข้ได้แต่ไข้เขาจะไม่สูงเด่นเหมือนกับไข้หวัดใหญ่จะเป็นไข้ขั้นเนื้อขั้นตัววัดแล้วอาจจะประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบเจ็ดจุดแปด แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีอาการร่วมพวกไอ แต่ว่ามักจะไม่บ่นเรื่องของน้ำมูกมากนะคะ แล้วก็มีอาการเสียการรับรสรับกลิ่นอย่างนี้ค่ะเป็นต้นนะคะ สามารถหายเองได้เหมือนกันใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันเหมือนกันนะคะ ความรุนแรงของการเกิดโรคเนี่ยบางครั้งเกิดปอดอักเสบได้โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ เกิน หกสิบ ปีขึ้นไป อันนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะความเสี่ยงจะเกิดปอดอักเสบนะคะ เป็นโรคร่วมเช่นเบาหวานความดันโรคปอดโรคหัวใจโรคตับนะคะ มีโอกาสเกิดปอดอักเสบได้นะคะ ทีนี้การรักษาปัจจุบันเราก็ทราบแล้วว่ากลุ่มของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ยังไม่มีตัวยาที่บอกได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตัวนี้ทานปุ๊บหายปั๊บยังไม่มีนะคะ ก็แนะนำเรื่องของรักษาตามอาการ แล้วก็ต้องมีการกักตัวนะคะ โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่มีวัคซีนนะคะ ส่วนไข้หวัดใหญ่เรารักษาตามอาการเหมือนกัน แต่ แต่มียาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่แล้วนะคะ มีการใช้วัคซีนซึ่งเราต้องฉีดทุกปีตามสายพันธุ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นการป้องกันทั้งสองโรคสำคัญที่สุดคืออะไรคะ คือหนึ่งเราต้องมีการใส่หน้ากาก การใส่หน้ากากเนี่ยมีประโยชน์ยังไง หนึ่ง คนแพร่ก็คือคนที่ไอจามหรือน้ำมูกของเขาก็จะติดอยู่ในเสลดใช่ไหม เอ้ย อยู่ในผ้าที่เป็นตัวกรองนะคะ ผ้าหน้ากากของเรา เพราะฉะนั้นการแพร่ไปก็จะลดนะคะ หรือแล้วก็คนรับการสูบดมเข้าไปก็จะลดลงไปด้วยนะคะ การที่อยู่มีระยะห่างระหว่างกัน การล้างมือนะคะ การที่ทานของร้อนนะคะ เชื้อโรคอาจจะตายได้จากการทานที่อาหารผ่านกระบวนการสุกสะอาดแล้วนะคะ แล้วควรแยกรับประทานเนื่องจากโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ มันมีการสัมผัสเป็นหลักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารับ รับใช้ช้อนกลางด้วยกันก็มีโอกาสคอนแทคโดยการที่จับช้อนตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงที่แออัดนะคะ เราทราบอยู่แล้วว่าแสงแดดเนี่ยฆ่าเชื้อโรคได้ชะงัดนัก ถ้าเราอยู่ในที่ที่โล่งมีแสงแดด อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากกว่านะคะ